Total Shop สวัสดีครับ วันนี้มาดูเป็นสว่านกันบ้างนะพี่เนาะวันนี้ นะครับเป็นแบรนด์ของเคนโต้เนาะ สำหรับสว่านตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับเหมาะสำหรับงานที่สูงนะพี่เนาะ น้ำหนักไม่ละอายมากนะครับ เปิดกล่องมาเนาะ ได้เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็ ดอกไขควงนะครับสลับด้านปากแฉกปากแบนแถมไปด้วยนะครับ1กล่องแล้วก็แบตเตอรี่ นะครับอย่างที่บอก ออกแบบมาสำหรับน้ำหนักเบาคล่องตัวนะพี่สบายใจ 16 โวลต์ 2 แอมป์ นะครับลิเธียมไอออนนะครับทางแบรนด์ของเคนโต้เนาะ แล้วก็ในส่วนของที่ชาร์จนะครับแบตเตอรี่แถมไปให้ด้วยเป็นสายชาร์จนะครับความแรง 1 แอมป์ สำหรับแรงชาร์จนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนาะ นี่นะครับผมนี่ งานดีงานสวยนะพี่เนาะตัวนี้2ระบบนะ เท่าที่เห็นนะครับนี่หลักๆในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับพี่ ต่อไปดูสาธิตใช้งานง่ายๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ นี่น้ำหนักเบาจับกระทัดรัดเข้ามือเข้ารูปนะครับคล่องตัว นะครับเสียบแบตเตอรี่ก่อนนะครับตัวนี้ปรับซ้ายขวาได้เนาะหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเกลียวซ้ายเกลียวขวาเวลาขันน็อตเนาะ แล้วก็ในส่วนของไฟ LED แถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับใช้งานที่มืด เวลายิงก็จะเปิดให้เองอัตโนมัตินะครับตัวนี้มอเตอร์ brushless นะครับมอเตอร์เหนี่ยวนำไร้แปรงถ่านนะพี่นะ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับ ใช้ได้ อย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรอบนะครับตัวนี้ปรับได้2เบอร์ นะครับเบอร์1เบอร์2เนาะ อย่างที่เห็นเลย นะครับนี่ มีเบอร์1แล้วก็เบอร์2เนาะ สำหรับรอบที่1นะครับรอบแรกจะอยู่ที่350นะครับที่เบอร์1เนาะ350รอบต่อนาทีนะครับสำหรับ รอบความเร็วมอเตอร์แล้วก็ในส่วนของเบอร์2อยู่ที่ 1,350 รอบนะครับต่อนาที นะแรงอยู่นะครับผมสำหรับมอเตอร์ ตัวเล็กตัวเบาอย่างนี้นะครับน้ำหนักเบา2ระบบนะครับเจาะกับขันเนาะ ปรับ torque ได้ที่18นะครับ ก็21เลยนะครับสำหรับปรับแรงบิดเวลาขันสกรู นะครับผม นี่หลักๆก็เท่านี้นะครับผม ใส่ดอก13มิลนะครับมาตรฐานทั่วไปหัวอะแดปเตอร์เหล็กนะครับผมพี่ท่านใดสนใจนะครับแนะนำไปเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับยึดกำแพงยึดฝ้าใดๆ เนาะเหมาะกับงานที่สูงนะครับตัวนี้น้ำหนักเบา สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับทิ้งไว้ให้เนาะ สำหรับวันนี้ Total Shop สวัสดีครับ